อ้าวครับ เดี๋ยวเบิ่งตุ๊กแกตัวใหญ่ครับอู้ ใหญ่ครับครับ กับแก่นะครับบ้านผมเอิ้นกับแก่ ทางลาวก็เอิ้นกับโก้ หรือทางเขมร นี่ตัวใหญ่แฮงครับ กำลังเห็นออกมามื้อนี้แหละครับแต่ก่อนได้ยินแต่เสียงฮ้อง นะครับก็อยู่บ้านเจ้าของครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ย้านก็ย้านนะครับย้านกับแก่ แต่มื้อนี้ก็เลยเห็นนะครับตัวใหญ่แฮงครับ ครับเขาก็ออกมาหากินแมลงนะครับ โอ้ เบิ่งครับเบิ่งใกล้ๆครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ แต่ก่อนผมได้ยินแต่เสียงมันฮ้องครับ เคยเห็นมันจักเที่ย มื้อนี้มันออกมาให้เบิ่งครับโอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มันกล้าเอาไปเลี้ยงคือเขาเนาะครับเลี้ยงให้มันใหญ่ๆนะครับ เป็นคนที่ย้าน แฮงครับกับแก้นี่ เห็นแต่ไอ้ตามันครับพวกลายมันก็พอแฮงครับ เบิ่งครับ ตัวครับ แก่ตัวใหญ่ เบิ่งแต่หัวมันครับใหญ่แฮงครับ แล้วครับ เปรียบเทียบกับจิ้งจกตัวบนครับนะครับ คนที่ย้านกับแก่นะครับโอ้ ขาก็เหนียวๆครับตาก็ใหญ่ๆครับ โตก็ลายๆไหม หางก็พอดีครับ มันจับเลี้ยงคือทางนั่นเขาพอดีครับ เฮ็ดกรงเลี้ยง แต่หากก็บ่กล้าจับมันครับ ย้าน เบิ่งหน่วยตามันครับพี่น้องเอ้ย คนเพิ่นบ่ย้านก็บ่ย้านนะครับแต่ว่าผมนี่ จิตใจเลย นะครับย้านแฮงนะครับกับแก่ อยู่บ้านผมก็น่าจะมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าเพิ่งเห็นออกมาตัวนี้แต่ว่าแต่แต่ก่อนจะมีตัวรุ่นน้อยอีกนะครับ แต่เข้าในบ้านบ่ได้หรอกครับเพราะว่า เทื่อหนึ่งเคยเข้าครับ ไปอยู่ในบ้านนะครับ ไปจับอยู่ผ้าม่านครับต้องได้เอาออกครับ เป็นแม่บ้านผมนะครับไล่ออกครับ กับแก่กับโก้นะครับ แต่ก่อนอยู่บ้านผมนี่ เพิ่นหาของขายแล้วครับ เวลาฝนตกจั่งซี้แหละครับหรือฝนตกแล้วนะครับเขาก็ออกยามแลงนะครับ ช่วงจะออกหากินนะครับคือแมงเม่า แมงเม่าออกมาเนี่ยครับสิเห็นหลายตัวเลยนะครับ นะครับหลังฝนตกนะครับคือเป็นกะออกมาหากินอาหารนะครับกับแก้ นี่บ่ค่อย เห็นจักเที่ยนะครับนี่กำลังมาเห็นนะครับ เห็นแต่ตอนเป็นตัวน้อยๆนะครับ เคยเห็น นะครับเคยไล่ออกจากบ้านนะครับตัวนี้ แต่มาอยู่ข้างนอกครับเบิ่งตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่แฮงนะครับ จับเลี้ยงไว้ตะขายคือเขานะครับ โอ้งามนำครับตัวนี้ มันบ่ออกยามเว็นนะครับเบิ่งลายมันเป็นป่องเป็น ลาย นะครับ ลายจนสุดหางนะครับหางก็งาม สีเบิ่งครับเบิ่ง อย่ากระโดดมากแล้วกันครับกระโดดมากนี่ครับ ทิ้งหมดแล้วครับอยู่นี่ <laughs> คนย้านครับย้านแฮง นะครับ เบิ่งเอาครับกับแก้กับโก้ครับนั่นๆๆเฮ้ย เขาแล่นใส่แมงครับ แต่คนเราก็ตกใจครับย้านครับ กันลงมาทางพี่กระจากก่อนแล้วครับพี่น้องแล่นนะครับ นี่นะครับ เขาออกมาหากินแมลงนะครับ ลายตรงนี้นะครับลายเด่นแห้งครับโอ้ เป็นจุดแดง เทาขาว หางก็เป็นป่องนะครับ หางก็ยางงามครับ โอ้ย เบิ่งครับเบิ่ง ซูมเข้าใกล้ๆก็เป็น ลายๆครับ เบิ่งลายหางกับลายนั้นเขาครับ ป่องนะครับออกแดงเทา นะครับแต่ว่า สีงามนะครับ กับแก่ใหญ่เร็วปานนี้นี่คันเลี้ยงคือเขานี่แป๊บเดียวครับนี่ ตอนผมไล่มันออกจากบ้านยังท่อด้ามไม้กวาดนะครับ นี่จักเดือนแล้วครับนี่ก็ ราวประมาณ เจ็ดเดือนนะครับ เบิ่งเขาใหญ่ครับ นะครับ เอาครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับคลิปนี้ก็เบิ่งกันซื่อนะครับกับแก้นะครับคือเห็นมันงามก็เลย ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ช่วงที่ยัง ให้กักอยู่บ้านนะครับก็อยู่บ้านนะครับ ไปเฮ็ดงาน ก็ต้องใส่หน้ากากอะไรหยังครับไปเฮ็ดงานโอ้ลำบากแฮงครับโรคนี้โรคอันตราย อ่าจบไปแค่นี้ครับนะครับผม โอ้เบิ่งครับเบิ่งลงมาใกล้ผมเนี่ยครับ สีมันโอ้เบิ่งอะ งามแฮงครับ สีกับแก่ตัวนี้นะครับ ว่าสิจบพอดีมันแล่นลงมาใกล้ครับเลยถ่ายเบิ่งนะครับเป็นสีฟ้าออกสีนั้นเลยครับเบิ่งยามคืนนะครับ โอ้ เอาแค่นี้นะครับ คอยติดตามในคลิปต่อไปครับ